วันนี้กุ้งก็ต้ม ถั่วใส่กระดูกหมูหัวไชโป๊นะคะ เรามาคั่วถั่วนะคะ ค่อยๆคั่วนะคะเพื่อนๆ ไฟอ่อนๆนะคะ ให้ถั่วมันค่อยๆสุกนะคะ มันจะได้หอมนะ ถั่วต้องคั่วเองนะคะ ถั่วก็1ถุงเนาะ คั่วเสร็จแล้วเราก็มาตำนะคะ ก่อนมาตำเราก็ปิดแก๊สเนาะ เราก็ ค่อยๆคนๆให้ถั่วมันเย็นแล้วค่อยมาตำนะคะ ตำเสร็จแล้วนะคะ ตำให้มันแหลกค่ะ ให้มันแตกเนาะ ให้เปลือกมันหลุดนะคะ ตำเรื่อยๆ ตำเรื่อยๆ ให้เปลือกถั่วมันหลุด เราก็มาฝัดนะคะ ฝัดเปลือกถั่วออกค่ะ บอกเลยอร่อยนะคะ สูตรนี้ ทำง่ายค่ะ ฝัดจนกว่าเปลือกถั่วจะหลุดออกหมดนะคะ ค่อยๆค่อยๆเก็บเปลือกถั่วออกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้งก็มาล้างกระดูกหมูค่ะ ล้างกระดูกหมูไว้นะคะ ล้าง1น้ำพอ เสร็จแล้วเราก็มาหั่นหัวไชโป๊นะคะ หัวไชโป๊ประมาณ7หัวเนี่ยค่ะ หั่นเป็นเฉียงๆนะคะ ล้าง1น้ำนะคะ หั่นหัวไชโป๊ไว้เนาะ เตรียมอุปกรณ์ไว้นะคะ ล้าง1น้ำ หัวไชโป๊เขาจะมีรสหวานรสเค็มเนาะ อร่อยค่ะ เสร็จแล้วเรากุ้งก็มาต้มน้ำนะคะ ครึ่งหม้อนะคะ น้ำครึ่งหม้อ ใส่รากผักชี2ต้นค่ะ น้ำเดือดเราก็มาใส่กระดูกหมูนะคะ ใส่กระดูกหมูเร่งไฟให้ไฟมันเดือดนะคะ เราก็มาตักตะกอนที่มันเป็น ตะกอนจากกระดูกหมูนะ พอน้ำเดือดเราก็ตักตะกอนออกนะคะ ค่อยๆตักตะกอนออกนะคะ ต้มกระดูกหมูสักครึ่ง สัก20 นาทีนะคะ ใส่พริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล1ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยก็ประมาณ10เม็ด เสร็จแล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ 3ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 3ช้อนโต๊ะ ตุ๋นไว้สัก20 นาทีนะคะ เสร็จแล้วกุ้งก็ใส่คะน้อรสหมู1ก้อนเนาะ เพื่อความอร่อยนะคะ ความหอมคะน้อรสหมู1ก้อน ตุ๋น 20 นาทีนะคะ ใส่เกลือประมาณ1ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ถั่วนะคะ หลังจากที่ตุ๋นกระดูกหมูได้ 20 นาทีนะคะ ใส่ถั่วสัก 10 นาทีแล้วก็ค่อยมาใส่หัวไชโป๊นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆตุ๋นนะคะ ใส่หัวไชโป๊เสร็จแล้วก็มาตุ๋นต่อนะคะ รวมทั้งหมดที่ทำนะคะ 1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ จะได้ต้มถั่วที่แสนอร่อย น้ำมันเริ่มแห้งแล้วเราก็มาค่อยเติมน้ำนะคะ ระหว่างที่เราตุ๋นนะคะ เติมน้ำเลย เติมน้ำนะคะ ให้ถั่วมันสุกนะคะ เพราะว่าถั่วเนี่ยมันจะค่อยๆอืดขึ้นเนาะ เพราะว่าเราใช้เวลาตุ๋นนะคะ 1 ชั่วโมง 40 นาทีจะได้รสชาติที่อร่อยถั่วที่แบบว่าไม่ค่อยสุกมาก มันจะกรุบๆหน่อยๆนะคะ เคี้ยวมันนะคะ เคี้ยวมัน เคี้ยวเพลิน เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ